มานะช่วงนี้ ขอบคุณจ้า ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานได้เกิดขึ้นแล้วนะ ทุกคนรอคอยช่วงเวลานี้ เขาอุตส่าห์เชิญมาบรรยายธรรมจะไม่บรรยายไม่ได้ต้องได้ยินได้ฟังธรรม นี่ พอมีวิธีสอนให้ลูกตื่นธรรมไหมคะสอนมึงก่อนจากอันดับแรก ก่อนจะสอนคนอื่นสอนตัวเองให้ได้ก่อนเราจะหาวิธีในการสอนให้ลูกตื่นธรรมตัวเราเองยังไม่รู้วิธีในการทำให้ตัวเองตื่นธรรมเลย ตัวเราเองไม่ตื่นธรรมจะสอนให้ใครตื่นธรรมได้ตัวเราเองไม่รู้จะสอนให้ใครรู้ได้ดังนั้นก่อนจะหาวิธีให้ลูกตื่นทำให้ตัวเองตื่นก่อน เราอย่าไปยัดเยียดความเห็นให้ใครเราอย่าไปยัดเยียดความรู้สึกที่เราต้องการให้กับใครเขาอยากจะเชื่ออยากจะศรัทธาเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะเชื่อเขาจะศรัทธาด้วยตัวเขาเองหน้าที่เราบอกสอนแก่เขาปฏิบัติตัวเองให้ได้ปฏิบัติตัวเองให้ดีเมื่อเขามองเห็นเข้ามาว่าเราดีเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตั้งเยอะขนาดนี้เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะมาถามเราเองว่าเฮ้ยแม่ทำยังไงอ่ะทำไมถึงเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้ทำยังไงถึงใจเย็นเมื่อก่อนด่าตลอดเวลาเลยทำไมตอนนี้เงียบจังเลยเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละได้โอกาสในการสอนเขาแล้ว ดังนั้นการเป็นรัตนะห้าหนึ่งในบุคคลที่หาได้ยากในโลกก่อนนี้จะพูดไปแล้วการเกิดเป็นสัมมาสัมพุทธะการที่ธรรมะพระพุทธเจ้าจะแผ่ไปสารไปทั่วโลกการที่บุคคลจะปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่งในนั้นอีกคือบุคคลที่จะเป็นบุคคลที่จะสอนธรรมะแก่บุคคลให้คนอื่นมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมนั้น หาคนที่สอนธรรมะพระพุทธเจ้าแบบตรงไปตรงมาหาได้ยากในโลก หนึ่งในรัตนะห้าตัวนี้เรียกว่าผู้ประกาศหลักคำสอนของพระองค์การประกาศบางทีไม่จำเป็นต้องใช้ปาก ใช้แล้วรู้ไหมการกระทำทางกาย วาจาใจของตนเองคือการใช้ชีวิตในปัจจุบันของตัวเองนี่แหละคือปฏิบัติตัวเองให้ดีจนตัวเองนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเมื่อตัวเองเปลี่ยนแปลงคนอื่นสังเกตเห็นไหมเห็นสิทีนี้เมื่อเห็นทำยังไงมันก็จะมาถามเราเมื่อถามเราเราจึงได้ช่องโอกาสในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนนั่นแหละวิธีในการเป็นรัตนะห้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลก อีกบุคคลหนึ่งข้อที่ห้าที่หาได้ยากในโลกคือความกตัญญูกตเวทิตา นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หาได้ยากในโลกนี่คือ5ประการที่หาได้ยากในโลกจึงเรียกว่ารัตนะห้ารัตนะคือแก้วแก้วอันประเสริฐแก้วอันที่หาได้ยากเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างเช่นอย่างเพชรอย่างทองนี่หาได้ยาก ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกเราต้องมีรัตนะห้าอย่างนี้ให้ได้ในการใช้ชีวิตของเราแล้วเราจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากบุคคลที่หาได้ยากคือบุคคลที่สร้างกุศลได้ตลอดเวลา สร้างเหตุปัจจัยในการพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ทั้งหลายตลอดเวลาเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลที่จะเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบัน นี่ ลางานมาฟังอาจารย์บาปไหม ลางานเนี่ยไม่บาปแต่ถ้ามึงหนีงานมาเดี๋ยวบาปแน่ เพราะเป็นการฉ้อฉลฉ้อโกงต่อเวลาของเจ้านายแต่ถ้าลาเขาแล้วเขาขออนุญาตแล้วไม่ได้ผิดอะไรเพราะเรายินดีรับเงื่อนไขเช่นการโดนหักตังค์หรือถ้าเขาใจดีเขาไม่หักตังค์แต่เราได้แจ้งแก่เจ้านายเท่ากับเราไม่ฉ้อโกงเวลาเขาไม่ผิด เมียบ่นทุกวัน บาปไหม เมียจะตกนรกไหมแหมมึงใช้ช่องนี้ให้กูด่าเมียมึงเลยนะ เมียบ่นเพราะมึงทำไม่ดีหรือเปล่าล่ะถ้ามึงทำดีมันจะบ่นมึงไม่ได้คำถามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีสิมันจะได้ไม่บ่นก็แค่นั้นเองมึงก็โยนนรกให้เมียมึงนะมึงก็ตกไปพร้อมกับมันจูงมือกันลงไปจบ ผู้หญิงท้องทำไมต้อง กลัดเข็มกลัด กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กัดทำไมกูไม่เห็นฝรั่งมันจะกัดเลยนะ สั่งน้ำพริกอาจารย์แล้ว แต่ให้โอนให้ก่อนเฟซปลอมไหมครับปลอมแน่นอนจ้ะ อาจารย์ขายของเฉพาะใน TikTok เท่านั้นไม่มีใน Facebook ถ้าใครซื้อจาก Facebook ปลอมทั้งหมดโดนโกงนะแล้วการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคลไม่มีนะต้องโอนผ่านระบบ TikTok เท่านั้นหรือเก็บเงินปลายทาง เพราะฉะนั้นเก็บเงินปลายทางก็ต้องผ่านจาก TikTok ด้วยนะไม่ใช่ไปเก็บเงินปลายทาง Facebook นะหลายคนเนี่ยไปเก็บเงินปลายทาง Facebook มันสั่งน้ำพริกอาจารย์มันได้กางเกงยีนขาดเก่าๆตัวหนึ่ง ย้อมแมวไปเรียบร้อยแล้วอย่างนี้อันตรายมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ TikTok อย่าไปสั่งซื้ออย่าไปโดนหลอก
มีคนจะถามสดครับอาจารย์
ฮะ
มีคนจะถามสด
มีคนถามสด
ครับ
ใครอ่ะ ยกมือ ระหว่างรอ การละอวิชชาที่ง่าย